อ๋อ นี่คนนอนยังเนี่ย
ยังครับยังไม่ได้นอนเลย
แล้ว ได้ยินไหมครับ
แล้วมีแฟนยังครับ
ฮะ
อ๋อ ไม่มีครับ
เฮ้ย
บอกว่าฉันอาจไปคิดกับเธอบ่อยๆเก็บไปฝันไม่ใช่น้อย
ไม่ เหล็ก เอ้า ผิดคาดอีกแล้ว
หนึ่งเก้าแปดแปดค่ะ
โอ้ยขายของไม่ออกเลยอ่ะ มีใครรับของหรือวะ ฟาร์มอยู่กับใครอ่ะ
เหรอ ฮะ
ฟาร์มอยู่กับใคร
ฟาร์มอยู่คนเดียวอะดิ
ใช่หรอ
ใช่คนอื่นน่าน่าจะไปนอนหมดแล้วอะ
อ๋อ นี่คนนอนยังเนี่ย
ยังครับยังไม่ได้นอนเลย
แล้ว ก็ตื่นมา
โห
เอาไม่ได้ถามผมอ่ะขอโทษครับ
เขาไม่ได้คุย
ไง
เฮ้ย
ด้วย
งัดบ้านเกมบ้างไหม
ตกใจหมด
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน แปลงแล้วก็ทืบ
เอาจะไปรู้ไหมล่ะ เดินมาได้ยินอ่ะ
ฮัลโหล
ครับครับ
ได้ยินไหม ได้ยินไหมครับ
แล้วมีแฟนยังครับ
ฮะ
อ๋อ ไม่มีครับ
เฮ้ย
นีออนร้องเพลงโชว์ดิไป เร็ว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 
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับน้องไอหลานผมจะร้องเพลงให้ฟังอ่ะ
ใช่หรอ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อลูกบาสครับ
ฮะ
ชื่ออะไรนะครับ
ลูกบาสครับ
ลูกบาส
อือฮึ
ลูกบาส
ลูกบาสที่ไม่ใช่ลูกบอลที่ไม่ใช่ลูกโป่งอะที่ไม่ใช่ลูกแก้วครับ
ลูกบาส ลูกบาส
ลูกบาสที่เล่นกับที่เล่นกับห่วงใช่ไหมครับ
ลูกบาส โรส
แล้วมีคนเป็นห่วงไหมยังครับ
ยังไม่มีครับ
น่าจะเยอะนะครับเนี่ยดู
อะไรเยอะ
อืม
ทรงละ
ฮะ
หมายถึงว่าคนเป็นห่วงน่าจะเยอะครับ
ใช่ใช่ใช่
โหอันนี้อันนี้คือชมใช่
ไม่ไม่ก็ก็ไม่ก็เชก็ยังไงอะไม่เชิงครับก็แบบว่าน่าจะมีคนเป็นห่วงเยอะไง
ว่าแต่มีไหมคะเพลงอ่ะจะฟังอ่ะ
น่าจะไม่มีแล้วครับ
อ๋อโอเค
อยากเล่นอยากเล่นไอ้นีออนร้องเพลงให้เขาฟังไป
เพลงอะไรอ่ะ
เอาจะไปรู้เหรอมึงมึงจีบเขาไม่ใช่ไง
ฮะ
เปล่าครับไม่มีอะไร
อ๋อ
หลานผมโสดครับ
โสดครับ
หลาน หลานผมโสดครับ
เอ่อ ครับ
หาคู่ขายพวงมาลัยครับ
มีขันไหมครับ
อะไรนะครับ
มีขันไหมครับแต่ไปเป็นเพื่อน
อยากจะไปเป็นเพื่อนเลยดิ
คุณขายพวงมาลัยเป็นไงเดี๋ยวเราขอ
อะไรนะฮะ
อ๋อเปล่าครับเปล่าเปล่า
อะไรอะฟังเพลงอะไรครับ
เอ่อ ร้องเพลงอะไรได้บ้างคะ
ร้องได้หลายอย่างครับ
เพลงรักอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
ร้องได้เยอะอยู่
ร้องร้องให้ใครแล้วเหรอครับอยากให้ร้องให้ใครหรือเปล่า
ขอปะแป้งหน่อยได้ไหมคะ
ปะดีๆนะครับ อย่าปะต่ำนะ
ฮะ
เดี๋ยวแป้งมันจะไหลไง
อ๋อโอเคครับ
เอาเพลงอะไรครับเอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรอยากฟังเพลงอะไร
พูดถึงก็แก้มนิ่มเหมือนกันนะคะเนี่ย
หมายหมายถึงหลานผมครับ
อ๋อครับครับใช่
หลานผมโสดครับ ชื่อนีออน
อ้าวแล้วคุณไม่โสดแล้วเหรอคะ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่ครับ คือ มีคนคุยแล้วครับ
แต่ก็ยังโสดอยู่ครับ
โห เลี้ยวอะไรเงี้ย
อยากได้เพลงรักใช่ไหมครับ งั้นเอาเพลงอันนี้ดีกว่า
เสียงก็เพราะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ยังครับยังครับยัง อันนี้ อันนี้ตลกนะครับเนี่ย
อ๋อ พอดีเป็นคนตลกอะค่ะ
อ๋อ
ชอบไหมคะผู้หญิงตลกอะ
ชอบครับชอบชอบ
ก่อนนะคะ
ชอบคุณอะ
เวอร์ เวอร์ เวอร์เกิน ขยันเนาะ
ในวันที่โลกนั้นเงียบเหงาแค่มีเธอเดินเข้ามา อะไรที่ดูเฉยชาก็ดูเหมือนว่า จะหายไป อยากทำอะไรให้เธอรู้แต่ทำได้เพียงหายใจ มีคนชอบเธอมากมายได้แต่เก็บไว้เป็นคนเดียว ใกล้แค่ไหนเธอก็ไกลเกินไปทุกที เลยทำได้แค่นั้น เก็บเธออยู่ตรงนี้ละกัน อยากบอกว่าฉันอาจไปคิดกับเธอบ่อยๆฉันอาจจะแอบรักเธอหน่อยๆเก็บไปฝันไม่ใช่น้อย เธอก็คงไม่ว่าก็เพราะฉันอาจจะฝันมากไปนิดนิด
เขินอุ
ฝันว่าได้เป็นคนนั้น อยากตื่นมา ได้เป็นคนสำคัญ เป็นคนนั้นของเธอ
ว้า
อยากมีตัวตนหน่อยได้ไหม ไม่ใช่คนนอกสายตา อยากให้เธอมองเข้ามาแล้วเห็นฉันอยู่ ในแสงไฟ แค่มีนาทีหนึ่งเท่านั้น เป็นคนที่โดนสนใจ ไม่เคยต้องการมากมาย แค่ได้จำไว้ก็มากพอ ใกล้แค่ไหนเธอก็ไกลเกินไปทุกที
เขินอุ
เลยทำได้แค่นั้น เก็บเธออยู่ตรงนี้ละกัน อยากบอกว่าฉันอาจไปคิดกับเธอบ่อยๆฉันอาจจะแอบรักเธอหน่อยๆเก็บไปฝันไม่ใช่น้อย เธอก็คงไม่ว่าก็เพราะฉันอาจจะฝันมากไปนิดนิด ฝันว่าได้เป็นคนนั้น อยากตื่นมา ได้เป็นคนสำคัญ เป็นคนนั้นของเธอ อยากบอกว่าฉันอาจไปคิดกับเธอบ่อยๆ ฉันอาจจะแอบรักเธอหน่อยๆ เก็บไปฝันไม่ใช่น้อย เธอก็คงไม่ว่า ก็เพราะฉันอาจจะฝันมากไปนิดนิด ฝันว่าได้เป็นคนนั้น อยากตื่นมาได้เป็นคนสำคัญ เป็นคนนั้นของเธอ
อาริกาโตโกไซมัสเวอร์เสียงพอเกิน
เออ เวอร์ อันนี้ร้อง
เสียงพอเกิน
ร้องให้ใครเปล่าครับเนี่ยคุณนีออน
น่าจะไม่ใช่เราหรือเปล่า
อ๋อ ร้องให้คนที่อยากให้ผมเป็นคนสำคัญนะครับ
ดีดี
ไม่รู้ว่าแถวนี้มีหรือเปล่า
โห น่าจะบอกอย่างนี้หลายคนแล้วหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยครับเอ้ยไว้ไว้เจอกันครับ
ไม่มีครั บแล้วเจอกันครับหวังว่าเราจะได้เจอกัน ถ้าเจอกันคราวหน้าผมขอ
ขอให้คุณร้องบ้างอ่ะ
ได้ไหม ได้
ไปนีออน
โอเคครับไว้เจอกันครับ
อะไรวะ อะไรวะ มาร้องเพลงให้กูฟัง แล้วก็ไป แค่นั้น อะไรวะ อะไรวะ What? What? อะไรวะ อ๋อ ทำให้อยากและจากไปนั่นนี่
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna